บทที่หกสิบสองเฒ่าต่ำเตี้ย กล่าวตามความสัตย์ปึงเม้งบังเกิดความพึงพอใจในตัวหาเซ้งยิ่งกว่าแต่นั่นไม่ใช่ความรักเพียงแต่ถูกอัธยาศัยใจคอกว่าหาเซ้งไม่เคยอ้างอิงเหตุผลประดานี้ต่อมันตรงกันข้ามความเปิดเผยชัดเจนรูปรัดดุดันของนางกลับเป็นที่สบอารมณ์ของมันมันแค่นหัวโรครุนคิดขึ้นความเมตตามีประโยชน์ใด สำนักอสูรท่านแบกป้ายยี่ห้อเมตตาธรรมหลายสิบปีมานี้สามารถกล่อมเกลาผู้ใดกระทั่งบิดาพี่ชายท่านก็ไม่อาจกลับกลายได้ในยุทธจักรที่ผ่านมาข่าวโลหิตและการฆ่าฟันในเลยเคยลดลงความเมตตาต่อศัตรูเท่ากับล้อเล่นต่อชีวิตตนเอง ดังนั้นมันยืดกายขึ้นช้าๆกล่าวว่าเราต้องไปแล้ว นักศึกษารูปงามกล่าวอย่างอับจนปัญญาท่านคิดไปยังซอฮงสัวหรือชายชราหลังค่อมแขนหัวโรกล่าวว่าย่อมต้องไป หวังว่าบนซอฮงสัวพวกเราไม่เป็นศัตรูกันนักศึกษารูปงามงงงันวูบก้มศีรษะลงอย่างหมองหม่นนางเศร้าเสียดายต่อการถลำตัวต่อคนผู้หนึ่งและเศร้าเสียดายที่ไม่อาจแก้ไขกลับกลายอัจฉริยะของผู้ลิ้มผู้หนึ่งชายชราหลังค่อมออกจากโรงเตี๊ยมหงไหลยังคงแสดงท่าทีชราภาพเดินกลับโรงเตี๊ยมที่พักเพิ่งบรรลุถึงหน้าประตูโรงเตี๊ยมพลันเห็นหน้าโรงเตี๊ยมมุงดูด้วยผู้คนกลุ่มใหญ่พอเบียดฝ่ากลุ่มคนเข้าไปเห็นบนพื้นนอนไปด้วยผู้คนหลายคนโลหิตย้อมพื้นดินจนแดงฉาน และเห็นห้าเซ้งถือกระบี่สั้นสีเขียวเรืองรองยืนอยู่หน้าประตูโรงเตี๊ยมด้านตรงข้ามนางยืนไว้ด้วยชาวมุสลิม คนแถวหน้าสุดคือคงจื้อมังกรบินและสามกระบี่หัวสัวในจำนวนนี้ มีอสูรลิ้วสาเนียอยู่ด้วยสามกระบี่หัวสัวถือกระบี่ยืนรายล้อมหาเซ็งเป็นรูปสามเศร้าคงเชื่อมังกรบินกลับโบกพัดจีบอย่างสง่ายิ้มพลางกล่าวว่าเป็นอย่างไรขอเพียงท่านบอกว่ายอมรับนับถือเพลงกระบี่มังกรทองเราคงจื้อจะไม่สร้างความลำบากแก่ท่าน ดูท่าที่หาเซ็งรับมือกับสามกระบี่หัวสัวแล้วมีหนำซ้ำไม่อาจชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบหาเซ็งรงเพยกล่าวว่านาดานักสามคนกลุ่มหมู่รุมคนเดียวยังอวดโอ้อันใดหากเก่งกล้าสามารถก็สู้กันตัวต่อตัวคงเชื่อมังกรบินหัวโรดังกังวานกล่าวว่า โกเนียน้อยที่ดื้อรั้นนักเราหากไม่เห็นแก่ไมตรีคบหาระหว่างสำนักหัวสัวกับบรรพบุรุษท่านและเทพบรรพชิตทะเลทรายในเลยปล่อยให้ท่านกำเริบเสิบสานถึงตอนนี้ชายชราหลังค่อมยิ้มอย่างเย็นชาขณะจะเบียดฝ่ากลุ่มคนเข้าไปพลันได้ยินในกลุ่มคนฝั่งตรงข้ามบังเกิดเสียงแค่นโห่โร่อย่างเย็นชาเสียงแค่นโห่โร่เหยียดยามระคายหูยิ่งกองเชื่อมังกรบินก็ได้ยินพลันสลายรอยยิ้มบนใบหน้ากล่าวว่าสหายท่านใดไม่ยอมรับนับถือเชิญปรากฏออกมามีค่าในกลุ่มคนหามีผู้ใดขานรับไม่หาเซ้งมีใสวู่วามไม่อาจทนทานต่อท่าทีของสำนักหัวสัวพันเสือกระบี่สั้นในมือประกายสีเขียววูบขึ้นแทงใส่ตำแหน่งหัวใจของเล่าคุณในสามกระบี่เล่าคุณหัวโร่ฮ่าฮ่ายืนปลายกระบี่เขียววูบใช้ออกด้วยกระบวนท่าในเพลงกระบี่มังกรทองไม้เขี่ยกระบี่สั้นของหาเซ้งร่วงหล่นไปมีค่ากระบวนท่าของหาเซ้งนี่เป็นท่าหลอกล่อในสามกระบี่หัวสัวนับเล่าคุณพูดจาระคายหูที่สุดจึงตั้งใจจัดการมันเห็นมันจู่โจมกระบี่ออกพลันชะงักเท้าลงกวาดแส้ในมือซ้ายออกเล่าขุนไม่ทันระวังแทบถูกแส้กวาดใส่รีบถลันหลบมาทางซ้ายหาเซ้งกำลังต้องการให้มันหลบเลี่ยงไปทางซ้ายเงาแส้ไม่ทันตกวูบลงกระบี่สั้นในมือขวาพลันจี้วาบออกต่อให้เล่าขุนเป็นหนึ่งในสามกระบี่หัวสัวพอพลาดโอกาส ต้องถนันหลบเป็นพลวันจึงไม่ถูกทำร้ายเหล่าคุงและเหล่าขีเห็นเช่นนั้นพากันเสือกกระบี่ยาวจู่โจมใส่หาเซ้งจากทางด้านหลังมีขาดมันทั้งสองบังเสือกกระบี่โถมจู่โจมออกในกลุ่มคนพลันบังเกิดเสียงแค่นหัวเราะอีกครา กงจื้อมังกรบินกวาดตาไปยังต้นเสียงพลันได้ยินสามกระบี่หัวสัวแค่นเสียงโดยพร้อมเพรียงถอยปราดไปด้านหลังวาเศษกงจื้อมังกรบินเหลียวหน้ากลับมาเห็นสามกระบี่หัวสัวยกมือซ้ายกุมข้อมือขวาสีหน้าเปี่ยมแววตื่นเต้นสงสัยคล้ายกับข้อมือขวาถูกทำร้ายทั้งสามคนอาเซ็งก็ยืนตะลึงลานกับที่นางก็เคลือบแคลงสงสัยดุจเดียวกับสามกระบี่หัวสัวไม่ทราบเป็นฝีมือของผู้ใดกงจื้อมังกรบินเห็นสามกระบี่หัวสัวรับบาดเจ็บจึงตวาดถามว่าเสือเฮียพวกท่านเป็นไรแล้วเราคงกวาดตามองรอบข้างแค่หัวโรกล่าวว่าไม่ทราบเป็นสหายท่านใดลงมือก่อกวนเมื่อครูข้อมือขวาชาวูบตอนนี้ยังปวดอยู่แปลปราบกงจื้อมังกรบินแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าประเสริฐมากกลับมีคนเล่นลวดลายต่อหน้าเราแต่สหายสมควรทราบบังอาจเล่นลวดลายต่อหน้าเรากงจื้อจะมีผลสุดท้ายอย่างไรเพิ่งกล่าวจบในกลุ่มคนบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าผลสุดท้ายเป็นอย่างไรคนของสำนักหัวสัวทั้งสี่ หาเสียงและชายชราหลังคมพากันกวาดตาไปยังต้นเสียงต้องงงงันวูบที่แท้ที่เดินออกจากกลุ่มคนเป็นชายชราต่ำเตี้ยร่างสูงไม่ถึงสี่เสียสวมเสื้อกางเกงสีครามเนื้อหยาบศีรษะใหญ่โตดวงตาเล็กหยิ่งจมูกบานชี้ฟ้าฟันสีเหลืองซี่โตตายคางไว้เครารมแหลมสารรูปหน้าขบขันยิ่งกงจื้อมังกรบินพลันฉุกคิดถึงคนผู้หนึ่งครุ่นคิดขึ้นหวังว่าไม่ใช่เฒ่าประหลาดนั้นไม่ฉะนั้นวันนี้คงยุ่งยากมากแล้วพอได้คิดระงับท่าเถียวหังลำพองถามว่าผู้ที่แค้นหัวโร่ใช่เป็นท่านหรือไม่ชายชราต่ำเตี้ยเหลือกตามาถามว่าใช่เราจะเป็นไร เหล่าคุ้งในสามกระบี่พลันอุทานดังอาพรุ่งว่าท่านคือผู้เฒ่าต่ำเตี้ยจูชงหรือชายชราต่ำเตี้ยกวาดมองเล่าคุงแวบหนึ่งหัวโร่ฮาฮากล่าวว่าคิดไม่ถึงโจมกระบี่หัวสัวยังรู้จักเราเราคงรีบประสานมือกล่าวว่าผู้โสล้อเล่นแล้วพวกเราในเลยคู่ควรเป็นจอมกระบี่ผู้อาวุโสชนะอยู่ที่นี้หรือเรามาชมดูความสนุกสนานเราคงรีบกล่าวว่าเราขอแนะนำต่อผู้อาวุโสท่านนี้เป็นสื่อตีเราเป็นทายาทเจ้าสำนักหัวสัวเล่งกงจื้อเฒ่าตำตี้กระทั่งสายตายังไม่ชำเลืองมองโบกมือกล่าวว่าไม่ต้องแนะนำกงจื้อมังกรบินแห่งหัวสัวมีชื่อสถานแผ่นดินมีแต่คนมีตาแต่ไร้แววจึงไม่รู้จักเราผู้เฒ่าเลื่อมใสมานานแล้ว ฟังดูเป็นคำยกย่องแท้ที่จริงแฝงความหมายเหน็บแนมกงจื้อมังกรบินหน้าแปลเปลี่ยนไปตอนนี้มันทราบแล้วว่าชายชราผู้นี้คือเฒ่าต่ำเตี้ยแต่ชาวยุทธจักรยามอยู่ลับหลัง กลับเรียกเป็นปีศาจก่อกวนจูชงคนผู้นี้ร่ำเรียนวิชาฝีมือแขนงต่างๆอย่างกว้างขวางชมชอบแสหาเรื่องผู้ใดพบผ่านมันเป็นต้องถูกก่อกวนจนสมองหม่นแต่ขอเพียงท่านยอมก้มหัวให้กับมันเชิญมันดื่มสุราสามจอกก็ไร้เรื่องราวแล้วแต่คงชื่อมังกรบินเป็นทายาทเจ้าสำนักหัวสัวท่ามกลางผู้คนจำนวนมากในเลยยินยอมอ้อนข้อให้กับเฒ่าต่ำเตี้ยตะลึงลานวูบจึงฝืนใจทักทายว่าผู้อาวุโสแซ่จูท่านสบายหรือเฒ่าต่ำเตี้ยเหลือกตากล่าวว่าเราผู้เฒ่ายังไม่ตายกินได้ดื่มได้มีอันใดไม่สบายหรือคงชื่อมังกรบินมีสีหน้ากลากระวนคิดอาละวาดแต่แล้วกล้ำกลืนไว้ เล่าคงล่วงรู้นิสัยใจคอเฒ่าต่ำเตี้ยยิ้มประจบกล่าวว่าไม่ได้พบผู้อาวุโสมานานรอสักครู่เรากับสือตีขอเชิญผู้อาวุโสดื่มสักลายจองเฒ่าต่ำเตี้ยกล่าวว่าเราผู้เฒ่ากำลังงดเว้นสุราเราคงถูกยันกลับมาต้องอึ้งไปวูบฮาเซ้งไม่ทราบชายชราผู้นี้เป็นใครแต่คาดว่าที่ลอบลงมือต่อสามกระบี่หัวสัวเป็นคนผู้นี้เห็นคนของสำนักหัวสัวให้การอดกลั้นต่อฝ่ายตรงข้ามทราบว่าชายชราผู้นี้ต้องยากต่อแย่ยิ่งดังนั้นเดินเข้าหาเฒ่าต่ำเตี้ยเรียกอย่างสนิทสนมท่านลุงพวกมันไร้เหตุผลสี่คนคิดรังแกข้าพเจ้าเฒ่าต่ำเตี้ยลีตากล่าวว่าไม่ต้องกลัวยังมีเราซึ่งความจริงฮาเซ้งในเลยกลัวคนของสำนักหัวสัวเพียงต้องการชมดูเรื่องสนุกสนานจึงกล่าวเสียงนุ่มนวลถูกแล้วมีท่านลุงอยู่ด้วยข้าพเจ้าก็ไม่กลัวแล้วเยี่ยงนี้พอดีสบอัธยาศัยใจของของเฒ่าต่ำเตี้ยรีตาถามว่าทารกหญิงคนบนพื้นเป็นเจ้าทำร้ายหรือพวกมันคิดช่วงชิงกระบี่ข้าพเจ้าหรือไม่สมควรลงมือหรือ ชายชราหลังค่อมพอฟังเพิ่งทราบว่าคนบนพื้นไม่ใช่คนของสำนักหัวสัวหากแต่เป็นชาวมิจฉาชีพคิดช่วงชิงกระบี่ของนางจึงรับบาดเจ็บใต้คมกระบี่ของนางเห็นเฒ่าต่ำเตี้ยโครงศีรษะกล่าวว่าสมควรยิ่งทารกหญิงกับคนเหล่านี้ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจไปพลันปั้นหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวกับเล่าคงว่า เสียวเจี้ยมึงพวกท่านเรียกเราออกมาเราไม่ใช่ออกมาแล้วหรือ เรากลับคิดรับทราบเพลงกระบี่มังกรทองของสำนักหัวสัวสักระเราคงรีบยิงประจบกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าล้อเล่นแล้วเมื่อครู่ไม่ทราบเป็นท่านผู้เฒ่าจึงกล่าวล่วงเกินเราขอขมาต่อผู้อาวุโสณที่นี้หาเซ็งกรอกตาตลบหนึ่งกล่าวว่าท่านลุงพวกมันเลวยิ่งรังแกคนอ่อนแอกลัวคนเข้มแข็งท่านต้องระบายโทสะให้กับข้าพเจ้าเฒ่าตำเตี้ยผงกศีรษะพันเหลียวหน้าไปยังกงเจื้อมังกรบินกล่าวว่าเสียวเจี้ยมึงท่านให้เราออกมายังไม่ชักกระบี่อีกหรือ กงเจื้อมังกรบินไม่อาจข่มกลั้นสืบไปแคนหัวโร่กล่าวว่าคำสั่งผู้โสผู้เยาว์ไม่กล้าขัดขืนเพียงแต่บนถนนใหญ่เช่นนี้ไม่สะดวกกับการลงมือขอท่านผู้เฒ่ากำหนดเวลาและสถานที่อื่นเป็นอย่างไรเฒ่าตำเตี้ยลูบเคราใต้คางกล่าวว่าเราจะรอพวกท่านอยู่ในดงไม้นอกเมืองทิศใต้ไม่พบผ่านไม่เลิกราวกงเจื้อมังกรบินกล่าวเสียงเย็นชาตกลงตามนี้ไม่ทันกล่าวจบ เฒ่าตำเตี้ยชิงหันกายไปกล่าวกับหาเซ็งว่าทารกหญิงพวกเราไปผางกุมแขนหาเซ็งมุดออกจากกลุ่มคนไปชายชราหลังค่อมใช้สายตาส่งเฒ่าตำเตี้ยกุมแขนหาเซ็งจากไปมันไม่ทราบคนผู้นี้เป็นใครและคร้านที่จะสืบสาวเพียงมุ่งความสนใจไปยังมืออสูรลิวซาเนียลิวซาเนียก็มองดูผู้เฒ่าต่ำเตี้ยแวบหนึ่งเดินช้าๆลงสู่ใต้ชายชราหลังค่อมติดตามอยู่ด้านหลังนางมันมีคำพูดมากมายคิดถามลิวซาเนียเนื่องเพราะตอนนี้ใกล้ถึงกำหนดประลองยุทธบนซอหงสัวแล้วมันต้องสะสางความสัมพันธ์ระหว่างนางกับอาจารย์ของตนยังมีนักพรตชราแซ่หลิวในอารามนักพรตบนเนินเขาใช่บิดาของลิวซาเนียหรือไม่ จบบทที่หกสิบสอง